ครับสวัสดีครับพบกันนะครับสำหรับ เช้าวันจันทร์นะครับ ทางช่องช่างศักดิ์ ชาแนล เหมือนเดิม นะครับวันนี้ก็ นะครับเป็นวันทำงานอีกวันหนึ่งนะครับก็ มีงานประกอบนะครับหนึ่งคันนะครับงานประกอบหนึ่งคันเป็น แคมรี่นะครับเมื่อวานก็ไปประกอบมาใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลุยกันอีกนะครับลุยกันอีกวันหนึ่งนะครับรถออกพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วย Hilux Revo นะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับเดี๋ยวกับ บรรยากาศวันนี้ก็ ฟ้าครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้มครึ้ม ฝนจะตก นะครับฝนจะตก ช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปทำงานกันเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวไปไปที่อู่กันเลย นะครับวันนี้นะครับโอเค let's go สตาร์ทเครื่องขึ้นก็ นะครับมี ไฟรถโชว์ นะครับตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวขอกล้องซูมก่อนตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ กองน้ำมันโซล่านะครับกองน้ำมันโซล่าเต็ม นะครับน่าจะน่าจะสกปรก นะครับน่าจะสกปรก อ่าเดี๋ยวขอปิด อ่ะไปกันดีกว่าตอนแรกว่าจะปิดวิทยุ นะครับจะเปลี่ยนแนวทางการ ถ่ายคลิป นะครับ อ่ะไปเลย ก็ลงเกี่ยวกับช่างเหมือนเดิมแหละนะครับ แต่คลิปแนวนอนเนี่ยจะถ่ายเฉพาะ ช่อง YouTube นะครับอ่าไปเลย อันนี้ก็จะเป็น ซอยนะครับ บ้านสวนเลี่ยงเมืองยี่สิบแปดนะครับนี่ออกไปทางนี้ ซอยบ้านพักของช่างศักดิ์นะครับ ซอยบ้านสวนเลี่ยงเมืองยี่สิบแปดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านเต้ นะครับร้านเต้แม็กสอง นะครับถนนเส้นนี้ก็จะเป็น ถนนสายบายพาสนะครับ มาทางโน้นก็ มาจาก แยกบ้านบึง นะครับแยกบ้านบึงแยกพนัสนะครับสายบายพาสออกจากนั่นแหละ อมตะนครตลาดนินจา นะครับก็จะมาข้ามแยก แยกพนัสแยกบ้านบึง แล้วข้ามมาตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วมุ่งหน้าไปทางนี้ก็จะไป นะครับบางแสนถนนสุขุมวิทนะครับ ถ้าชิดขวานะครับก็จะ เป็น มอเตอร์เวย์นะครับชิดขวาก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ นะครับสำหรับเส้นทาง นะครับอู่ที่ทำงาน นะครับของช่างศักดิ์ นะครับนี่ ก็ถ้าลงมาถึงตรงนี้นะครับก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับจะมี ป้ายสถานีรถไฟชลบุรี นะครับเลี้ยวซ้าย ซอยบ้านสวนนะครับนี่ซอยบ้านสวนเลี่ยงเมือง ซอยบ้านสวนเลี่ยงเมืองยี่สิบแปดนะครับก็จะ มุ่งหน้าไปนะครับมันก็จะเป็น สถานีรถไฟชลบุรีนะครับเดี๋ยวขอจอด ซื้อน้ำแข็งก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นนี่ร้านค้า นะครับก็ซื้อน้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งเสร็จแล้วค่อยไปดูหน้าสถานีรถไฟชลบุรีกันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวไปกันต่อทุกคน นะครับนี่อ่าเข้ามาตรงนี้นะครับในซอยนี้ก็ มีร้านกับข้าวนะ นะครับฝั่งนี้ก็จะมีร้านก๋วยจั๊บนะครับก็ช่างศักดิ์ก็มาทานเป็นประจำอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับนี่ร้านก๋วยเตี๋ยว อ่าด้านหน้าโน้นเลยนะครับก็ จะมองเห็นสถานีรถไฟชลบุรี นะครับนี่นี่ใครมาก็ พอวิ่งมาถึงสถานีรถไฟชลบุรีปุ๊บ นะครับเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอู่ก็จะอยู่ขวามือนะครับแต่ผมจะไปซ้ายก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกดเอาน้ำกินก่อนนะครับทุกคน ขอกดเอาน้ำกินก็บรรยากาศนี่นี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูมีรถสองแถวด้วยนะครับ มีรถสองแถวรับผู้โดยสารนะครับบรรยากาศดีฝั่งนู้นก็น่าจะเป็น อีกหน่อยก็ขึ้นเป็นสถานีรถไฟรถไฟฟ้า นะครับเดี๋ยวขอไปกดน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ กดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้มันจะเป็น เส้นทางเลียบนะครับเส้นทางเลียบทางรถไฟ นะครับด้านหลังมันก็จะ เป็น ซอยสิบเอ็ดนะครับซอยสิบเอ็ด นะครับแถวแยกบ้านบึงนะครับตัวนี้จะเป็นเส้นเลียบทางรถไฟฝั่งซ้ายนี่ก็ จะเป็นบ้านพักนะครับบ้านพักเจ้าหน้าที่ นะครับทางรถไฟ นะครับบรรยากาศดีนะครับช่วงเช้าๆเนี่ย ที่หน้าอู่บรรยากาศดีใครจะมาวิ่งออกกำลังกายเห็นไหมครับฝั่งโน้นก็ ฝั่งโน้นมีภูเขาด้วยนะครับ มีภูเขาเขียวหมูเด้งนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับโซนโน้น นะครับนี่ฝั่งนี้นะครับสถานีรถไฟก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็น สถานีรถไฟฟ้านะครับนี่มีรถสองแถว มีรถสองแถวรอรับนะครับมีรถสองแถวแถวรอรับด้วย นะครับใครที่มาลง สถานีรถไฟชลบุรีนะครับมาจากกรุงเทพก็ลงตรงนี้ นะครับหน้าอู่ตรงนี้เลยนี่อันนี้อู่ ด้านหน้าก็จะมีอู่นึงนะครับในตรงนี้ อ่านี่ตรงนี้ถึงแล้วนะครับนี่ อู่ลักกี้ นะครับ อู่ลักกี้ ฝั่งนี้นี่ชอบ ใครที่ชอบวิ่งออกกำลังกาย ตรงนี้นะครับมีที่วิ่งที่เดิน เลี้ยวเข้าอู่เลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับป้ายอู่ลักกี้ นี่ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับนี่บรรยากาศก็ร่มรื่น นะครับร่มรื่น อ่านี่รถจอดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับรถเข้ามาข้างใน วันนี้ก็จะไล่เก็บงานอยู่สองคัน นะครับไล่เก็บงานอยู่สองคัน ถึงที่อู่เรียบร้อย นะครับบรรยากาศร่มรื่นสดใส นะครับบรรยากาศร่มรื่นสดใส โอเคนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคน นะครับมาเลาะนะครับก็เรียกว่าอะไรมาดูบรรยากาศนะครับการเดินทางมาทำงานนะครับระหว่างห้องนะครับระหว่างห้องเช่า นะครับจนมาถึงอู่นะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะ ยังไม่รู้ว่า ห้องพัก อยู่ซอยไหน แล้วก็ที่ที่ทำงานอยู่ไกลไหม อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคน นะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ